สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือในราคาถูกอยู่นะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอนชาวไร่นะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและร้านนี้เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Aether Gazer CM Honkai Star Rail เกมเศรษฐี 2 Meta World Daemon Saga Ragnarok Origin Summoner War Chronicle รวมไปถึงเกมมือถืออื่นอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจจะเติมเกมนะครับ ลิงก์ร้านจอนชาวไร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะ สามารถที่จะทักไปติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับคิดจะเติมเกมในราคาถูก อย่าลืมนึกถึงร้านจอนชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Demon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเล่นเกมนี้กันอยู่นะครับ หรือถ้าเกิดใครที่เพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ามีตัวละครไหนที่เก่งบ้าง ในคลิปนี้ฉันก็จะมาบอก tierlist ตัวละครใน patch ปัจจุบันทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงบอกความสามารถของตัวละครนั้นๆด้วยแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ ในคลิปนี้ฉันขออนุญาตบอกความสามารถตัวละครที่อยู่ใน tier SS กับ S นะครับ ตัวละครที่อยู่ในระดับ tier SS ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นกิลทาโร่สุ่มโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหลังนะครับ และมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยติด stun ได้ด้วย เป็นเวลา 2 turn โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูตัวไหนนะครับมี debuff อยู่ 1 อย่าง ก็จะโดนตีเจาะเกราะไป 3%นะครับ ยิ่งมี debuff เยอะมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งโดนตีเจาะเกราะแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 15%เลยนะ ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ จะโดนลดอัตราความแม่นยำ 3%เป็นเวลา 1 turn ยิ่ง up ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะโดนลด speed ลงไปด้วย พร้อมกับเพิ่ม speed ให้กับทีมเราได้อีกนะครับ ตัวที่ 2 ดาคิโจมตีศัตรูเป็นแนวเส้นตรงนะครับ และมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยโดนลดพลังโจมตีลงสูงสุดอยู่ที่ 3%เลยนะครับ เป็นเวลา 2 turn โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ล้าง1 debuff และเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ เป็นเวลา 2 turn ยิ่ง up ไปเรื่อยๆนะครับ สามารถที่จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับ 30% เป็นเวลา 3 turn ถ้าเกิดศัตรูตีทีมเราคนไหนก็แล้วแต่นะครับ ดาคิเนี่ยก็จะช่วยรับ damage ให้กับทีมเราได้ด้วยนะครับ ยิ่ง up ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เวลาเพื่อนเราโดนตี ดาคิก็จะมีโอกาสที่จะโจมตีสวนกับศัตรูได้ด้วยนะครับ ตัวที่ 3 ฮามโยะโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับ และเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมเรา ตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด 3 ตัวละคร และทีมเราตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด 1 ตัวนะครับ จะได้รับ shelter หมายความว่าเวลาที่เลือดเหลือ 40%เนี่ยนะครับ หรือต่ำกว่านี้จะได้รับการ heal 40% ถ้าหากโดนศัตรูตีตายนะครับก็จะได้รับการชุบชีวิตขึ้นมาด้วยยิ่งอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดทีมเรามีตัวละครธาตุลมก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับและไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยติดสถานะ Blood Tag Blood Tag หมายความว่าลดต้านทาน damage 6% ต้านทาน debuff 4%แล้วก็เสียเลือดในแต่ละ turn 7%สามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 3 ระดับนะฮะยิ่งอัพไปเรื่อยๆ สามารถที่จะฮิวให้กับทีมเราได้อีกนะครับ2ตัวละคร เมื่อโจมตีศัตรูแบบปกตินะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Blood Tag จำนวน 2 turn และในทุกครั้งที่เริ่ม turn นะครับจะมีโอกาสโจมตีศัตรูตัวที่มี speed น้อยกว่านะครับพร้อมทั้งเพิ่มสถานะ Blood Tag เข้าไปอีกด้วยนะ ตัวที่ 4 ชิโนบุ Academy สุ่มโจมตีศัตรู 3 ตัวละครนะฮะและฮิวให้กับทีมเรา 1 ตัวละครตัวที่มีเลือดต่ำสุดได้ด้วยนะครับยิ่งอัพไปเรื่อยๆ สามารถที่จะเพิ่ม speed และพลังโจมตีให้กับทีมเราได้อีกนะโจมตีศัตรูเป็นแนวเส้นตรงนะครับพร้อมกับฮิวเลือดให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราด้วย ยิ่งอัพไปเรื่อยๆนะครับก็จะเพิ่ม speed ได้อีกนะครับทุกๆครั้งที่ชิโนบุโจมตีศัตรูนะครับจะมีโอกาสได้รับสถานะ Venom Flower ซึ่ง Venom Flower นี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีครับตัวเอง 2%เก็บ stack ได้สูงสุด 20%ซึ่งสถานะเนี้ยนะครับไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะ ตัวที่5 กิยู Academy สุ่มโจมตีศัตรู 2 ตัวตรงกลางแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยติดใบก็คือไม่สามารถใช้ skill ได้เลยนะครับเป็นเวลา 2 turn ถ้าเกิดศัตรูเป็นสาย DPS หรือ damage เนี่ยนะครับก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะ 22.5% โจมตีศัตรูตัวที่มีเลือดต่ำที่สุด ถ้าหากศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับมีเลือด 30% หรือต่ำกว่านี้ก็จะโดน damage แรงขึ้นไปอีก 15%ถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้ก็จะฮิวเลือดให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับถ้าเกิดกิยูโจมตีเป็นคนแรกนะครับก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกนะแล้วก็มีโอกาส 40% โจมตีศัตรูตัวอื่นด้วย โดยสร้างความเสียหายแบบ skill นะครับ 80% ตัวที่6เคียวจูโร่ร่างผ้าคลุมนะครับโจมตีศัตรูตัวที่อยู่ด้านหน้า และทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะเผาไหม้ 5 ระดับนะเป็นเวลา 2 turn โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับแต่ละระดับของสถานะเผาไหม้เนี่ยนะครับก็จะโดน damage 5%สูงสุดอยู่ที่ 25%นะครับเมื่อเลือดของเคียวจูโร่ต่ำกว่า 50% จะเข้าสู่สถานะ Flaming Mode ซึ่งสถานะนี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี อัตรา cri และ Critical Damage จำนวน 4 turn และไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะครับและสามารถต้านทานสถานะควบคุมได้ด้วยนะ อย่างเช่นพวก stun อะไรประมาณนี้นะครับใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับตัวที่ 7 เคียวจูโร่ไม่มีผ้าคลุมนะครับโจมตีศัตรูเป็นแนวเส้นตรง และมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับลดพลังโจมตีลง 20%เป็นเวลา 1 turn โจมตีศัตรูเป็นแนวเส้นตรง พร้อมกับได้รับ damage block ก็คือสามารถป้องกันการโจมตีศัตรูได้ 1 ครั้งนะครับ ไม่รวม dodge counter attack หรือ reflection อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ไม่รวมนะ ถ้าเกิดอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ทีมของเราทั้งหมดอ่ะจะได้รับ damage block นี้ด้วยนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เริ่ม turn นะครับ สามารถสร้างโล่กับตัวเองได้ด้วย ยิ่งพลังโจมตีมากเท่าไหร่โล่ยิ่งหนามากขึ้นเท่านั้นนะครับ พอเราอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีมเราที่มีเลือดต่ำสุด และพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ จะได้รับโล่นี้ด้วย ต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในระดับ tier S แล้วนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นรุยโจมตีศัตรูเป็นแนวเส้นตรงนะครับ พร้อมกับฮิวให้กับทีมเราได้ด้วย ตัวที่มีเลือดต่ำสุดนะครับ โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ และมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยติดสถานะเลือดไหลเป็นเวลา 2 turn พร้อมกับมีโอกาสที่จะล้าง debuff ให้กับทีมเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับ1 debuff นะ ทุกครั้งที่เริ่ม turn นะครับ จะฮิวเลือดให้กับตัวเอง 3%ถ้าเกิดโดน damage ถึงตายนะครับ สามารถชุบชีวิตให้กับตัวเองได้ด้วย แล้วก็เพิ่มต้านทาน damage 20%เป็นเวลา 2 turn ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับสามารถใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้น ตัวที่ 2 ก็จะเป็นทันจิโร่ปราณวาลีนะครับ โจมตีศัตรู 2 ตัวที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านหลังนะครับ และมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยติด stun ด้วยเป็นเวลา 1 turn โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูมี debuff นะครับ ก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 10%ถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้ก็จะฮิวเลือดให้กับตัวเองได้ด้วย พร้อมกับเพิ่มระดับให้กับสถานะ Anger ซึ่งในแต่ละระดับของ Anger เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะครับ 10%สามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 5 เลเวลนะครับ และสถานะนี้นะครับจะอยู่จนกว่าจะจบการต่อสู้เลยนะครับ ไม่สามารถลบล้างได้ด้วย ตัวที่ 3 เซนิสึร่างหลับโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ และมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ static ก็จะโดนลดเลือดในแต่ละ turn นะครับ เหมือนกับติดเลือดไหลเลยอะไรประมาณนี้นะจำนวน 2 turn โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูตัวไหนติดสถานะ static นี้อยู่นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะติด stun เป็นเวลา 1 turn นะครับ เพิ่มพลังให้กับ skill แรกนะครับ ถ้าเกิดศัตรูติดสถานะ static นี้อยู่ ก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 10%ตัวที่ 4 มูอิจิโร่โจมตีศัตรูตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ พร้อมกับเพิ่มพลังโจมตี 5%เป็นเวลา 2 turn ยิ่งอัพไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเพิ่ม speed ได้ด้วยนะครับ โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ และมีโอกาสที่จะลดพลังโจมตีของศัตรูลง และล้าง buff ทุกอย่างที่ศัตรูมีนะครับ เพิ่มพลังให้กับ skill แรกนะครับ ซึ่ง skill แรกเนี่ยมันจะตีศัตรูตัวเดียวเนาะ ตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดอะแต่อันนี้นะครับศัตรูตัวอื่นก็จะได้รับ damage ด้วยนะ 20% 1 ตัวละครนะครับ ถ้าเกิดอัพไปเรื่อยๆนี่ 3 ตัวละครเลยนะ ตัวที่ 5 ซาโคจิโจมตีศัตรูตัวที่อยู่ด้านหน้าและตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับ และมีโอกาส 30%ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะยั่วยุ แต่ถ้าเกิดศัตรูตัวไหนที่มี speed น้อยกว่าซาคอนจิเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะติดยั่วยุเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น โจมตีศัตรูเป็นแนวเส้นตรงนะครับ พร้อมกับเพิ่มต้านทาน damage 7%เป็นเวลา 2 turn หากศัตรูมี speed ที่น้อยกว่านะครับ ก็จะเพิ่มต้านทาน damage 8%ยิ่งอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะสามารถต้านทาน debuff ได้ด้วยนะ ตัวที่ 6 มิสซิริโจมตีศัตรู 2 ตัวละครนะครับที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด และมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะ Cat Footprint เป็นเวลา 2 turn ซึ่ง Cat Footprint เนี่ยนะครับก็เหมือนกับติดสถานะเลือดไหลนั่นแหละก็คือลดเลือดในแต่ละ turn เนี่ยนะครับยิ่งอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับศัตรูมี debuff เยอะมากเท่าไหร่ ก็จะโดน skill damage แรงขึ้นปีกนะครับ 15%สูงสุดอยู่ที่ 60%โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและมีโอกาส 50%ทำให้ debuff ที่อยู่บนตัวศัตรูเนี่ยนะครับยืดออกไปอีก 1 turn และถ้าหากศัตรูตัวไหนนะครับที่มีสถานะ Cat Footprint นี้อยู่นะครับจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 10%เพิ่มพลังให้กับ skill แรกนะครับซึ่ง skill แรกเนี่ยจะโจมตีศัตรูตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด2ตัวละครเนาะ2ตัวละครเนี้ยก็จะมีโอกาส 50%ที่จะติดสถานะ Love Tag Love Tag หมายความว่าลดต้านทาน debuff นะครับ 20%เป็นเวลา 2 turn ศัตรูตัวไหนที่มีสถานะ Love Tag นี้อยู่นะครับจะโดน damage แรงขึ้นอีก 10%ในขณะเดียวกันศัตรูตัวที่มีสถานะ Love Tag เนี่ยนะครับมาตีมิสซิริเมื่อไหร่มิสซิริก็จะได้รับ damage ลดลง 20%ตัวที่ 7 ทันจิโร่ปราณตะวันตุ่มโจมตีศัตรู 3 ตัวละครนะครับและมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้เป็นเวลา 2 turn โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดศัตรูตัวไหนติดสถานะเผาไหม้อยู่ก็จะโดน damage critical แรงขึ้นอีก 40%ศัตรูตัวที่ติดสถานะเผาไหม้เนี่ยนะครับจะโดน damage แรงขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 25%และตัวสุดท้ายครับตัวที่ 8 เอ็นมุโจมตีศัตรูตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด 3 ตัวละครด้วยกัน พร้อมกับมีโอกาส 50%ทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะ Split Split หมายความว่าลดพลังป้องกันลงและเสีย critical เนี่ย 30%เมื่อมาโจมตีเอ็นมุนะครับโจมตีศัตรูตัวที่มีเลือดต่ำสุดนะครับและมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยติดสถานะหลับเป็นเวลา 2 turn ยิ่งอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับศัตรูที่ติดสถานะ Split อยู่แล้วอ่ะก็จะมีโอกาสหลับมากขึ้นไปอีกนะ 85%และการโจมตีด้วย skill เนี่ยนะครับศัตรูก็จะได้รับ damage critical เพิ่มขึ้นอีก 30%ส่วนอันที่เหลือนะครับฉันแปลได้ว่าถ้าเกิดเอ็นมุไม่ได้ฆ่าศัตรูเนี่ยก็จะปล่อย skill 1อีกครั้งหนึ่งนะครับ Whisper สร้าง damage เพิ่มขึ้นไปอีก 20%แล้วก็กระจายไปยังศัตรูตัวอื่นด้วยนะอีก 20%นะครับเมื่อเอ็นมูถูกโจมตีนะครับก็จะมีโอกาส 40%ทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ Split เป็นเวลา 2 turn และไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะครับถ้าเกิดศัตรูตัวไหนที่เป็นสายป้องกันแล้วก็ support เนี่ยนะครับแล้วติดสถานะ Split อยู่ด้วยก็จะโดน damage แรงขึ้นไปอีก 5%และนี่ก็คือความสามารถของตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในระดับ tier SS กับ S นะครับเรียกได้ว่าวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวเนาะตัวละครทั้งหมดนี้นะครับสามารถที่จะปั้นเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับส่วนตัวละครที่เหลืออยู่ tier ไหนกันบ้างล่ะก็ดูได้จากตารางนี้ได้เลยนะฮะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับไม่ขออะไรมากขอคนละ1ไลค์ฉันก็ชื่นใจแล้วล่ะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไป ละ